สบายดีช่องอินคำเนาะ ไปไต้เขียดกับพ่อใหญ่บ้านคนหล่อเนาะ นี่พ่อใหญ่ก็ย่างเนาะ เยืองเขียดเนาะ คันถือแหมานี่คักเลยเนาะใหญ่
ไปจุดนะ ต้องว่าให้คักมันจุดตัวนี้ นี่ก็อ่าน
แถวนี้บ่เอียนหลายนะ อืม ข้อยเจอเขียดอีกแล้วใหญ่เลยนี่ นี่คือวิถีชีวิตเนาะ ออกไปทำมาหากินเวลาว่าง หาหยังกบหยังเขียด พอได้มาออมเนาะ ออมใส่ผักบัว ดอกผักบัวแซ่บๆตอนเช้าเนาะ ไปกับพ่อใหญ่บ้านคนหล่อคือเก่ามื้อนี้ก็ พ่อใหญ่บ้านเลาดุได้เนาะ ชวนน้องไป หาอยู่หากินเลาว่า อยู่ซื่อๆก็บ่ม่วนเพิ่นว่า เพิ่นติดไปหากินเด้พ่อใหญ่ก็ได้เนาะ เพิ่นชวนน้องไปนำพอเป็นหมู่ ไปผู้เดียวมันย้านปอบเนาะ ย้านปอบไล่ เพิ่นย้านปอบไล่ เพิ่นย้านปบบ่ทันเนาะเพิ่นว่า <laughs> การไปหากินก็ม่วนแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ ม่วนแบบธรรมชาติบ้านเราแหละเนาะ อากาศเย็นๆตอนกลางคืน หาหยังเขียด พ้ออีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิอยู่ในรูเนาะ เขียดตัวนี้ อยู่ในรูตอนนี้ก็กำลังเยืองเบิ่งเนาะ สิเตรียมคุบแล้วเด้เนาะ รูก็เลิกๆแหน่จักหน่อยเนาะ เบิ่งเบิ่งก่อนอยู่หม้องใด วิธีการทำมาหากินเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง วิธีการไปจับกบจับเขียด เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สิคุบเด้อบัดนี้เนาะ เบิ่งส่องเบิ่งก่อนว่า จัดการเนาะจัดการขุบเลยเนาะ เรียบร้อย ได้บ่ ได้หรือบ่ได้ ได้บ่ไปทางใดแล้ววะ ไปใส่ไปใส่ กำลังกุมชับอยู่เนาะ <laughs> ทางได้บาดนี้ เบิ่งอีก อีกตัวหนึ่งบ่ได้บ่ได้บ่ เอาเอาเอาหลุดซ้ำ เนาะ หลุดหรือบ่หลุด ได้บ่ได้บ่โอ้ เกือบบ่ได้เนาะ <laughs> อยู่กับฮูเนาะ อยู่เลิกกะลีเขียดก็ได้ มันเป็นหนองแห้งพี่น้องตัวนี้เพิ่นดูดแล้วแล้วมันน้ำบก มันก็เฮ็ดให้เขียดมาอยู่เนาะ พอดีเป็นหม่องทำมาหากินเอาเลยตัวนี้ก็ได้ นอกจากเขียดแล้วเนาะ ยังมีกระปูอีกพี่น้อง กระปูเนาะยามนี้มันสิ ออกมา อยู่ปากฮูเนาะกระปู มันสิออกมาหับอ่าน้ำหมอกตอนกลางคืนเนาะน้ำหมอกตกเย็นๆน้ำหมอกลงแฮง กระปูมันก็สิออกมาเนาะ ออกมาต่อหน้าฮูเลยกลางคืนเนาะ คือบางตัวมันก็สิออกมานอกเลยเนาะออกมากินน้ำหมอก นี่เป็นอ่า วัฏจักร ของกระปูเนาะยามแลง มันก็ขอดฮูเนาะยามฝนมันก็ออกมาหากัดต้นเขาแล้วเนาะยามฝนก็ สำหรับที่เด็ดของคลิปนี้เนาะคือเขียดตัวบักใหญ่นะพี่น้องเนาะ บ่าววินคำเห็นจับได้เนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝาก กดติดตามหน่อยเด้อ YouTube YouTube ของบ่าววินคำเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าววินคำ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ ได้เขียดบักใหญ่เมื่อแล้วเนาะ ขอขอบขอบใจหลายๆเด้อรับชมมัน